เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:08 น.ศุภชัยมั่นใจอนุทินตอบได้ทุกข้อหลังมีชื่อโดนซักฟอกชี้มีความสุจริตและทุ่มเททำงานเป็นตัวตั้ง 18:21 น.ช่อพรรณิกาตั้งข้อสังเกตเอกสารเสนอปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองแพทย์เป็นการนิรโทษกรรมเหมาเข่งให้กับรัฐบาลหรือไม่ลั่นหยุดเอาบุคลากรทางการแพทย์มาบังหน้า 18:34 น.ภาควัตสสเพื่อไทยเรียกร้องรัฐบาลเปิดข้อมูลกระจายไฟเซอร์หลังบุคลากรแพทย์ขอนแก่นได้รับจัดสรรแค่ 50% ของที่ขอวอนอย่าปล่อยให้ด่านหน้าไปตายดาบหน้า 18:43 น.กระทรวงพาณิชย์ดัน MicroSMEs ลุยตลาดอีคอมเมิร์ซเปิดตัวร้านค้าบน Shopee ล่าสุด 18:51 น.เทศบาลเมืองสระแก้วเปิดศูนย์พักคอย 70 เตียงรับคนกลับภูมิลำเนาจัดเตรียมรถเอาไว้รับผู้ป่วยกลับในรัศมี 400 กิโลเมตร
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup